สวัสดีค่ะ จากการศึกษาใหม่พบว่าระดับไขมันในเลือดที่เพิ่มขึ้นในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองและโรคอ้วนมีอันตรายมากกว่าที่เคยคิดไว้ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าสามารถฆ่าเซลล์ทำให้อาการรุนแรงขึ้น และทำให้อาการป่วยแย่ลง ไขมันในเลือดสูงเป็นที่ทราบกันมานานแล้วว่าทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ ซึ่งมีส่วนทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคเมตาบอลิซึม รวมถึงโรคเบาหวานประเภทสองนักวิจัยของมหาวิทยาลัยลีดได้ค้นพบว่าเซลล์ที่เครียดเหล่านี้ส่งสัญญาณซึ่งสามารถส่งต่อไปยังเซลล์อื่นได้ สัญญาณที่เรียกว่าเซรามายอาจมีประโยชน์ในการป้องกันในระยะสั้น เนื่องจากสัญญาณเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่ออกแบบมาเพื่อลดความเครียดในเซลล์ แต่ในโรคที่เกิดจากการเผาผลาญซึ่งเป็นภาวะระยะยาว สัญญาณสามารถฆ่าเซลล์ทำให้อาการรุนแรงขึ้น และทำให้อาการป่วยแย่ลง ลีโรเบิร์ตส์ หัวหน้าฝ่ายวิจัย ศาสตราจารย์ด้านสรีรวิทยาระดับโมเลกุลและเมแทบอลิซึมในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยลีดกล่าวว่า แม้ว่างานวิจัยชิ้นนี้จะอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่การค้นพบของเราอาจเป็นพื้นฐานของการรักษาแบบใหม่หรือแนวทางการรักษาเพื่อป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคเมตาบอลิซึม เช่น เบาหวานในผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงในโรคอ้วน ในห้องแล็บทีมวิจัยได้จำลองระดับไขมันในเลือดที่สังเกตพบในมนุษย์ที่เป็นโรคเกี่ยวกับการเผาผลาญ โดยเปิดเผยเซลล์กล้ามเนื้อโครงร่างให้ได้รับกรดไขมันที่เรียกว่าปามิเทต เซลล์เริ่มส่งสัญญาณเซรามายเมื่อเซลล์เหล่านี้ถูกผสมกับเซลล์อื่นๆ ที่ไม่เคยสัมผัสกับไขมันมาก่อน นักวิจัยพบว่าเซลล์เหล่านี้สื่อสารกันโดยส่งสัญญาณในแพ็กเกจที่เรียกว่าถุงน้ำนอกเซลล์การทดลองทำซ้ำในอาสาสมัครที่เป็นโรคเกี่ยวกับการเผาผลาญและให้ผลลัพธ์ที่เปรียบเทียบได้ การค้นพบนี้ให้มุมมองใหม่อย่างสมบูรณ์ในการที่เซลล์ตอบสนองต่อความเครียด โดยมีผลที่สำคัญต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโรคเมตาบอลิซึมบางประเภทรวมถึงโรคอ้วน บทความนี้ได้รับการตีพิมพ์ใน Nature Communications ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อตามวิดีโอหน้าของเรานะคะ